ครับผมสวัสดีครับทุกท่านครับผมวันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับมาชมบรรยากาศยามเย็นที่แก้มลิงชะแล้นะครับ แก้มลิงชะแล้นะครับผมตั้งอยู่ที่ตำบลชะแล้อำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลานะครับผมตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าสู่แก้มลิงนะครับผม ทางด้านหน้าถ้าตรงไปนะครับก็จะขึ้นสะพานแล้วก็ไปอำเภอปากพยูนจังหวัดพัทลุงนะครับนี่ครับเราถึงแก้มลิงแล้วเราเลี้ยวซ้ายเข้าไปครับผม นี่ครับด้านหน้าก่อนถึงแก้มลิงนะครับเขาก็มีการจัดเตรียมสถานที่ไว้จำหน่ายอาหารและก็เครื่องดื่มนะครับด้านขวามือนะครับผมมีการจัด สถานที่ไว้สำหรับรองรับ และก็ให้บริการแขกผู้มาเยือนทุกท่านนะครับ นี่ครับใครที่มาแก้มลิงก็พลาดไม่ได้จุดนี้นะครับเป็นจุดที่ มีการถ่ายรูปลงโซเชียลสวยๆกันเยอะแยะเลยนะครับเป็นสะพานสีสันหรือว่าสะพานสายรุ้งนะครับผม มีคนเยอะแยะเลยครับ สีสันสดใสครับ เชิญชวนทุกท่านมาถ่ายรูปสวยๆกันที่นี่ได้ครับ นี่ครับมีผู้คนก็มาถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับผม บรรยากาศทั่วไปครับ นี่ครับมีการบังคับให้เลี้ยวซ้ายนะครับเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวเราไปจอดรถกันนะครับแล้วมาเช็คอินด้านขวามือกันนะครับมีเป็นจุดเช็คอินอีกจุดหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันครับ จอดรถก่อนครับนี่ครับเป็นการเขียนคำว่าแก้มลิงชะแล้นะครับแล้วก็มีการระบายสีสันที่สดใสสวยงามครับผม นี่ครับ หากถ้าได้ถ่ายภาพมุมสูงนะครับจะสวยมาก โอเคครับด้านหลังก็เป็นอ่าฉากเขียนคำว่าแก้มลิงชะแล้นะครับจุดนี้ก็ถ่ายภาพและก็เห็นตัวแก้มลิงเป็นพื้นหลังสวยงามได้อีกที่หนึ่งนะครับผมอีกจุดหนึ่งนะครับจุดนี้เป็นบันไดสายรุ้งนะครับผมก่อนหน้านี้ที่ด้านหน้านะครับก็ตอนที่น้ำน้อยนะครับก็สามารถไปได้แต่ตอนนี้ปริมาณน้ำในแก้มลิงเยอะนะครับ จุดจุดนี้ที่ยืนอยู่นะครับก็จมอยู่ใต้น้ำเลย นี่ครับน้ำใสมากครับ บันไดสายรุ้งก็เป็นจุดที่ถ่ายภาพ ได้สวยงามอีกจุดหนึ่งนะครับลองมาหา จุดถ่ายภาพกันดูนะครับต่อไปเลยนะครับผมเรามา ขับรถ ชมวิวรอบแก้มลิงกันครับ
ทำสีท้ายดูมั้ง
ตอนเย็นๆก็มีคนมาออกกำลังกายกันนะครับ มาวิ่งมาจ็อกกิ้งกันนี่ครับ เมื่อกี้เราก็ผ่านไปหนึ่งท่านนะครับผม ถือว่าเป็นสถานที่ที่หนึ่งนะครับ ใช้ในการพักผ่อนและก็ออกกำลังกายได้ทีได้ดีทีเดียวนะครับ เพราะอากาศบริสุทธิ์มากนี่ครับ มีคนมาวิ่งออกกำลังกายกันเยอะเลยครับ เชิญชวนนะครับ บุคคลที่อยู่ใกล้เคียงหรือว่านักท่องเที่ยวนะครับ มารับชมบรรยากาศ ที่แก้มลิงกันได้นะครับ รับรองว่าทุกท่านจะติดใจในบรรยากาศนะครับ เพราะว่าอากาศดีมากๆครับผม อากาศบริสุทธิ์
เดี๋ยวเราก็ไปซื้อของกินกันนะ
นี่ครับมาดูน้ำในแก้มลิงกันครับ ใสมากครับผม มีเสียงลมพัดน้ำดังเป็นระยะระยะครับผม บรรยากาศดีมากครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดระบายน้ำนะครับ ปล่อยน้ำจากแก้มลิงเข้ามันยังทะเลสาบสงขลานะครับ เดี๋ยวเราพาทุกท่านไปที่ทะเลสาบกันนะครับผม ก็มีจุดให้ทุกท่านได้มาถ่ายรูปกันนะครับ นี่ทะเลสาบ สามารถมาถ่ายรูปพระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะครับ สวยงามมากครับผม จุดนี้ก็เป็นจุดจุดหนึ่งนะครับ ที่ถ่ายรูปได้สวยงาม โอ้สวยมากครับ สวย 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 ชอบ ชอบครับ ตรงนี้เป็นทะเลสาบสงขลานะครับผม ด้านฝั่งข้างหน้าก็เป็นจังหวัดพัทลุงนะครับ ซึ่งตอนนี้เราอยู่จังหวัดสงขลาอยู่ นี่ครับ พาลูกๆมาเดินเล่นกันครับ เด็กๆก็มากันครับ บรรยากาศดีมากครับ ภาพสวยครับ นี่ครับ มาเที่ยวกันครับผม ไปครับ หลังจากนี้เดี๋ยวเราไปกันต่อเลย นี่ครับ มาถ่ายให้ทุกท่านเห็นกันอย่างชัดๆอีกรอบนึงนะครับ ในส่วนของประตูระบายน้ำนะครับ สีสันสดใสสวยงามเหมือนกันครับ ถือว่าเป็นจุดถ่ายรูปได้ดีอีกจุดหนึ่งโอเคครับผม เราเดินทางกันต่อครับ มาดูวิวดูบรรยากาศรอบๆแก้มลิงกันครับ อยากให้ทุกท่านได้มาสัมผัสนะครับผมนี่ครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงจุดทางออกของแก้มลิงแล้วนะครับ ครับผม ก็ถึงทางออกแล้วนะครับ พบกับสะพานสีสันนะครับผม ยังไงก็ฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ